น้องเตน
Hello，
เออ
จ้าพาสอง
好久不见，好久不见。
好久不见，好久不见。
你
เออมีอะไรอยู่ที่หัว
你你们过得怎么样呢？
我最近两天学习了一个很简单，然后又魔性的一个爱心手势舞，
ท่าเต้น mini heart แบบ
mini heart แบบร้าย
เออ
ร้ายๆ
先给汤老师和大家先呃展示一下，表演一下。
น้องแมวมากอะ
อาจารย์เต้นเท่มากเลยอ่ะ
好的，
Boy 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 b
เออ
boy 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 b
啊
แล้วไงต่อ
K Y N K Y N
แต่ก่อนกูทำไม่เป็นนะอันเนี้ย
大きな声でギュギュギュ。
เออ Oh my god
มันน่ารักมากเนาะ
哦，对对，这个
啊，K Y N
然后
เนาะเต้นเขาได้แน่นอน
大きな声でギュギュギュ。
เออ
ๆกิ้วกิ้วกิ้ว
九九九，
เอ้ย
ไม่ยอมทำให้แก้มตัวเอง
啊，这个不是我的对吧？还是这个吧。
แบบนี้ เออไม่บอกก็เขินเขาเขิน
เกิด
没事。
กันแล้วหนึ่ง
那我们大家最后一起做一遍好吗？
โอ้ยมึงน่ารักมากเลย
就是快一点的。
OK，
น้องดูเขินมากเลยอ่ะ
好的，
เดี๋ยวเรา
<laughs>
เออไม่กล้าไม่กล้า
好的。
ฉันเอ็นดูเขิน
我有一个想法，因为我们是了不起舞社嘛，我觉得
หน้าแดงแล้วหนึ่ง
嗯
我们可以弄我们自己的这样的东西吧，就我们一起可以做的，
啊，
อืม
你并且刚刚的。
这是老师给我布置的一个任务。好，那我
อืม
想一下该怎么去完成它。
น้องใส่วิกป้าพอสอริมอ่ะ
ใช่ใช่นี่คิด
好，
好的，
ว่าใช่เพราะว่าแบบดูน้องใส่วิกแบบดูออก
我很期待一下。现现在你知道谈谈谈天了吗？
อ๋อ น้องน่ารักมากคนเนี้ยหน้าตาแบบ
你们想看吗？我想看，
อืม
看看，
想看。
想看，想看。
对，
โอเค
เหมือนเขาก็สลับจอขึ้นมาเหมือนกันเนาะ
就是这样子的。因为我在来到这个节目之前，其实就是呃 WayV 的粉丝，
อืม
อืม
也是
น้องดูเด็กมากเลยอะ
谢谢。
จริงเขาดูเด็กมาก
我们就是送上一首 WayV 的歌，
เอ้
อืม
我之前
ย
哦
经常循环的一首歌，我很喜欢。
มันไปกูคอมพลีทเนาะ
哦哦，
来一个，
来一个。
来一个，来一个。明显有点紧张，我们就是来一个。
哦，不要紧张，我们是你的朋友，你可以轻松
好的，朋友。你若想前
啊。
โอ
往
้
在水平线想念
เฮ้ยเราชอบเพลงนี้เหมือนกัน
เพลงนี้พอเนาะคิดถึงเลยอะ
释怀，我都明白，走得越远越离不
โหคิดถึงเลย
อืม น่ารัก
อืมแล้วเนื้อเพลงแบบนี้เออ
น้องต้องคิดถึงเพื่อนๆมากเลย
จำได้ว่าเป็นเพลงใน live stage ด้วยเหรอ
อยากอีโม ความฝันของน้องก็เป็นจริงหนึ่ง
นี่ไม่เคยรู้เนื้อเพลงจนแบบ
โอ้ย น่ารัก เขาน่ารักจังอะ
โหดีมาก
โอ้
哦
嗯，
非常激动，因为我
哦
他真的神仙嗓音，太好听了。
哦，我我激动了，我很激动，因为哦，我也很激动耶，刚刚现在听
อืม
别
曲，
น้องน่ารักมากเลยอ่ะ
然后因为现在已经是炎热的夏天了嘛，所以我准备了
哦
เอ
一首
เอ
为老师自己的
อ
อ
歌曲，
ว้าย
就是很清爽的。
哦，OK，我也期待一下
OK，那我
อืมมีความสุขแทนน้อง
，Yeah。
就开始了。
น่ารัก
เออเขาสวยอ่ะฉันก็แบบ นี่
เห็นมีในแค่
ไว้เลย น้องเต้น
น่ารัก
น่ารักมาก
Sing with you
จุ้มมาก
โอ้ดูดิเขาจอยมาก
เออ
น่ารัก
โอ้ยรีบๆมาเต้นให้ดูหน่อยเดี๋ยวน้องเต้น
So baby, don't take me. You my guy, you play me. Oh baby, don't fail me.
Oh baby, don't fail.
Does it really make me fancy world? So tell me what you wanna take it. I'm your figure, you could pay me naked. Like a picture, I can see your love running wild.
โอ้ยเขิน เขิน
I love the way you post it over painted.
The way you was when we're facing, yeah.
ก็คือดีเลยหนึ่ง
เอ
ใช่
เน็ต
อ
Darling,
Guess we're gonna leave it all alone now, yeah.
โอ้ย
โอ้ member ตัวท็อป โอ้น่ารัก
โอ้
อาจารย์เต้น
คิดถึงเลยอ่ะ
โอ้
对，带感带感。
โอ้เนาะ ได้ feel มากเขิน
很感动啊！你们
เขิน
什么？
แต่เขาเขินมากเลยนะ
จริง
哇，真是很谢谢。哦，我我也很想
ว้าวเป็นอีกเซตหนึ่ง
เออ
什么爱好想做吗？呃，喜欢做吗？最近在
就是我们
在家里，
我们除了吃饭睡觉，然后还做了刘畊宏女孩儿，你也可以做一下刘畊宏男孩儿。
บ้านเขาจึ้งอยู่นะพี่คนนั้น
因为因为因为我我我的地方没有，不是不是那么大，所以我不可以动，这个是我的
น่ารัก
น่ารัก โหพอสดสวยมากเลย
พอสอใช่พอสอที่หน้าฝรั่งใช่ไหม
啊。
ใช
平时居家的话都在做什么呢？
่
哦，我的话
น่ารัก
สวยเนาะ
อืมเฮ้ยนี่ก็น่ารัก
开始努力学日语、学中文、
อืม
ต้องมาแล้วแหละอ้อม
学汉语、学英语都是全部呃
ต้องมาแล้วสักหน่อยนะ
ยืนสามภาษาพร้อมกัน
revise。
我最近也学了几句泰
哦，但
ไว้
语。
เฮ้
เอ้ย
ย
真的吗？你可以给我听。
对，呃，我学了一句，就是“坤某晶晶”，
哎
คำนี้ดีมากเลยคุณหล่อจริง
哎，
坤某晶晶，
ๆเฮ้ยแล้วตายิ้มน่ารักมาก
你学这个句话跟跟谁说呢？
พูดกับอาจารย์ไงคะ
ก็พูดกับเต็นเออ
就跟你
เออ
就跟你说呀，
โอ้ยน่ารักเขินไม่ไหวแล้วอะ
เขิน
坤某晶晶。
คุณหล่อจริง
呃，这个是啊，
อันนี้ก็เขินจริงไม่ไหว
คุณ老师是哦，你长你长得这么帅，是这个意思。
ๆใช่
哦，对，
อืม
น่ารัก
谢谢，是不是？ขอบคุณค่ะ
好的，
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ yes ถูก
ขอบคุณค่ะ
哦，对对对，ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดี
โอ้ยน่า
ค่ะ
ค่ะ是
รัก
อ่
你好，
เออ
然后ขอบคุณค่ะ是谢谢。
า เชียเชีย
เอ้ยน่ารักเอ้ยน่ารัก
น่ารัก
你学你你在宿哎你在家你你有有练舞吗？
对，然后就
อืมบาบาร่าสวยจัง
可以祝福说出来。现在哦，我们担心什么？然后以后我想啊变成什么样的人？这样我我觉得我们可以一起
อื
一起说，
ม
อืม
เป็นอาจารย์ที่น่ารักมาก
有机会的话是这样吗？
就是像
อืม
อืม
像朋友一样，
朋友
很开心的相处。
对，
อืม
哇，我有点迫不及待了。
是这样。
哎，好想快点见到大家，
อ
อืม
对，
ืม
我们快点见面吧。
快点见面。
บ๊ายบาย
อ๋อ
โอ้ยน่ารักมาก
น่า เจียวจิโร่
มา
เราต้องลาต้องถ่ายปกท่านี้หรือเปล่า
สวย
อืมใช่เออไม่กล้าทำนะเขินนะหนึ่งแม่
ครูทำอย่างนี้เพราะเขาอยากบอกว่ามันน่ารักเกินไปไม่เหมาะกับเขา
เออ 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 ใช่
เหมาะกับหนูที่สุดแล้วลูก
เออ
เหมาะกับหนูที่สุด
จริงแม่
หนูก็ตัวแค่นี้จุ้มเดียว
จริง ทุกคนน่ารักมาก
น่ารักมาก
จริง
อันนี้ก็เป็นช่วงที่แบบไม่ได้เจอกันก็เลยเอามาแบบ
นานอยู่เนาะช่วงนั้นน่ะ
จริงก็คือเอามาออนไลน์ก็ถือว่าเป็นการได้คุยกันเนอะหายเหงาแหละเนาะ
ก็ยังถือว่าดีเนาะยังมีอะไรแบบ
จริงขอบคุณนะที่รายการ
ได้พูดคุยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็ยังหาอะไรให้น้องทำหน่อยน้องก็เหงา
พยายามใช่ พยายามช่วย
สมาชิก
แล้ว
แบบ
ในทีมก็ยังแบบเนาะทำให้น้อง
ให้มีอะไร
จริง
รู้สึกแบบเออ
ซันตาอยู่นู่นยังมีอะไรทำน้องเต้นไม่มีเลย่นะ
ใช
จริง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 
เป็นศูนย์นะน้องเต้นอะ
ลูกก็คืออยู่ในห้อง
น้องเต้นมาที่นี่เพื่อถ่ายรายการนี้อะ
ใช
อื่ ม
แต่เจ้าซันตาเขายังมีงานทั้ง
อยู่กับวงไง
ใช
วงทั้งงานอะไรของเขาเนาะซึ่งก็เออดีใจดีใจอย่างน้อย่น้องๆแต่ละคนก็ยังได้ทักทายเซฮายกันเนาะ
อืม่ อืมอืม ใช่ใช ใช่
ใช
ใช่แต่ตอนนี้ก็ได้ก่ลับไปถ่ายแล้วแหละเนาะก็
ใช
ยังหนักหน่
่
เป็นกำลังใจให้เพราะว่าเราจะอัดกันดึก
วง กัดรัวมากเห็น
รัว
อืม
แบบรูปน้องออกมา
รัวรัวรัวใช่
จริงๆเพราะว่าเขาก็คงแบบกลัวสถานการณ์อีกเนาะไม่รู้ว่ามันจะเป็น
แบบโอ้โห
ถ่าย
ใช
ยังไงอีกตอนไหน
อัดเท่าที่ได้นะตอ่นนี้ก่อนที่อะไรจะมาอีกเนาะ
ใช่ใช
ใช่สู้ตายสู้ตายเลยอะทุกคนอยากรู้มากแล้วแอบเห็นแบบโอ้โห
่ ก็เป็นกำลังใจให้เนาะ เห็นลูกปล่อยออกมาอีกแล้วหล่อมากเลย
เวทีก็ล็อกเป็นไฟมากเลยอ่ะเออน่าดูมากหล่อ มากๆจริงๆทุกคนทั้งเตนทั้งซานตะเลยอ่ะต้องมี
จริงทุกคน
เนาะ
การแบบ battle กันอีกสักรอบไหมเออ
ใช่ใช่ใช่เออ
เหมือนจะเหมือนจะโดน spoil ไปแล้วหนึ่ง
เออเห็นปีศาจแดงนิดนึง
เออใช่ไหม ใช่นิดนึงทุกคนแต่เพื่อนๆโดน spoil ไปแล้วใช่กันด้วย
คือเห็นแบบเป็นกระดุกกระดิกมาแต่ว่าพยายามไม่กดเข้าไปดูว่าทำอะไร
ว่าเป็น battle
เออใช่ไหมพี่พี่พี่ออม
เออ
ใช่ใช่ใช่ก็เลยแบบ
ว่าน่าดูเนาะเออ
อุ๊ย
โอ้ย
มาแน่เลยคนที่ฉันรู้จักอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ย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 เอ
อืม รอดูรอดู
เออ รอติดตาม
อ
เนาะ
กันนะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะใครที่หลงมาดูคลิป่นี้ก็ตามไปดู
ใช
part หนึ่งด้วยนะ เราจะทำได้ part ละแปดนาทีเนาะทุกคนก็
ถูกต้อง
นั่นแหละค่ะเท่าที่
ใช
ใช่ถ้าถ้าคลิ
เห็น
่
ปไหนได้ on ก่อนก็ตามนั้นนะทุกคนก็จะพยายามให้มันมาตามไทม์ไลน์อย่างที่
ใช่
ใช่ ค่ะ
line up แจ้งไว้ให้เร็วที่สุดนะค
ที่สุดที่สุด
ถูก
ะ
อืม
ก็เป็นเตน and SantaFocus เหมือนเดิมนะ
ถูกต้องเหมือนเดิม
ตลอดไป
คะ
จ้าตลอดไปตลอดมา
ใครอยากดูเต็มๆ อะไรก็ตามไปดูได้นะคะ
ที่โยโกโช
โยคุโชน
โยโกโชจะ
ใช่จ้
ะ
แปะลิงก์ไว้ให้เรียบร้อยนะคะ
า
ใช่แล้ว
ครับ
เจอกันใหม่ อี พี หน้าว่าเขาจะกลับมาถ่ายทำกันแล้วเนี่ย
จ้า
จะเข้มข้นยังไ
อืมเป็นยังไง
ถูกต้องค่ะ
ง ฝากติดตามด้วยนะคะ
ค่
โอเค
เจอกันค่ะ
ะ
ดีค่ะ
บ๊ายบายสวัสดีค่
สวัสดีค่ะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ะ
ย